มาครับผมวันนี้พามาชมบ้านน็อคดาวน์สไตล์โมเดิร์นหลังนี้กันครับผม สวัสดีครับ ผมบอมบ้านน็อคดาวน์ครับผม วันนี้พามาชมบ้านกันอีกหนึ่งหลังครับผม ซึ่งเป็นผลงานของทางร้านตอนนี้งานเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์เตรียมส่งมอบลูกค้ากันแล้วนะ แต่ว่าก่อนที่จะส่งมอบก่อนที่จะออกเดินทางเนี่ยผมพามาชมรายละเอียดบ้านหลังนี้กันเผื่อมีใครกำลังมองหาบ้านไม้น็อคดาวน์สไตล์โมเดิร์นนะมาดูเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอีกหนึ่งหลังที่ให้ทุกคนดูนะนี่ซึ่งบ้านที่ทุกคนอยู่ตอนนี้เป็นบ้านหน้ากว้างขนาดอยู่ที่ เจ็ดเมตรทุกคนหน้ากว้างเจ็ดเมตรลึกลงไปหกเมตรเลยอันนี้เราทำเป็นบ้านไม้จริงทั้งหลังเลยนะเป็นบ้านสองห้องนอนนะครับมีห้องครัวนะครับมีระเบียงหน้าบ้านกว้างๆนะเดี๋ยวเดินชมรอบๆบ้านกันก่อนนะนี่อันนี้ซึ่งที่เราเห็นโซนฝั่งนี้จะเป็นโซนด้านหน้าบ้านนะหน้าบ้านยาวไปเจ็ดเมตรเลยแล้วก็ลึกนี่ลึกลงมาหกเมตรเลยหลังนี้เราจะทำแบบออกแนวบ้านกึ่งแนวสไตล์คาเฟ่หน่อยนะมีมานั่งเป็นเคาน์เตอร์บาร์ให้มีหน้าต่างรอบทิศรอบทางนะสำหรับแบบเอาเป็นบ้านพักบ้านสวนบ้านพักตากอากาศยังได้เลยนะทุกคนนะหรือว่าเอาไปทำคาเฟ่ทำร้านกาแฟก็ได้นะนี่งานจะเป็นงานไม้เก่านะเป็นงานอ่างานจะเป็นงานไม้เก่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผนังบ้านอะไรต่างๆจะเป็นงานผนังลูกฟักนะบ้านจะออกเป็นทรงแนวสไตล์โมเดิร์นนะหลังคาที่ใช้ก็เป็นเมทัลชีทแบบฉนวนความร้อน พี ยู โฟมอย่างดีเลยไปชมรอบๆบ้านกันทุกคนนี่เดี๋ยวผมพาเดินชมไปรอบๆบ้านกันว่าเป็นยังไงนะสไตล์บ้านทรงบ้านแล้วก็มี option อะไรให้บ้างนะนี่โซนฝั่งนี้เป็นโซนด้านหน้าบ้านนี่ มานั่งเรายาวมาจากด้านข้างบ้านเลยเป็นรูปตัว L มาฝั่งนี้นี่มานั่งก็จะเป็นโซนเคาน์เตอร์บาร์ให้การหุ้มทรงหุ้มเสาแล้วก็หุ้มให้ออกแนวแบบสไตล์โมเดิร์นหน่อยนะนี่โซนฝั่งนี้จะเป็นโซนหน้าบ้านบันไดบ้านหลังนี้จะอยู่โซนด้านหน้าฝั่งนี้นี่บันไดก็จะมีขึ้นให้สามขั้นบันไดเราทำหลบเข้าไปใต้ชายคาโซนฝั่งนี้นะหลบเข้าไปใต้ชายคามีบันไดขึ้นให้สามขั้นความสูงของบ้านก็อยู่หกสิบเซนนะทุกคนนะความสูงหกสิบเซนโซนฝั่งนี้จะเป็นโซนเคาน์เตอร์ครัวนะหรือว่าใครทำคาเฟ่นะโซนฝั่งนี้อาจจะเป็นโซนแบบทำทำอาหารทำแบบกาแฟได้นะเดี๋ยวยังไงผมพาไปดูว่าภายในเราบิ้วเคาน์เตอร์ครัวต่างๆให้สวยงามเรียบร้อยแล้วนะทุกคนโซนฝั่งนี้เป็นโซนด้านข้างบ้านบ้านจะลึกลงไปหกเมตรอย่างที่บอกงานผนังอย่างที่นี่ที่บอกว่าเป็นงานผนังลูกฟักเลยเข้าริมซ้อนริมทุกตัวสีที่เราลงจะเป็นโทนสีสักทองนะทุกคนนะเป็นงานไม้เก่าแต่ว่าเราเอาลงเป็นโทนสีสักทอง บ้านก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์น แล้วกระจกเราก็ติดทีมงานเพิ่งมาติดกระจกเรียบร้อยแล้วกระจกจะลงเป็นสีชานะสีชาห้ามิลหนาๆเลยนี่ส่วนฝั่งนี้จะเป็นโซนหลังบ้านทุกคนส่วนฝั่งนี้เป็นโซนด้านหลังนี่หลังนี้จะไม่มีห้องน้ำนะผมแจ้งไปแล้วว่าไม่มีห้องน้ำแต่ว่าเราจะมีในส่วนของโซนบันไดหลังมีประตูหลังบันไดหลังลงตรงนี้ให้ด้วยนี่ มีบันไดขึ้นให้ลงให้สามขั้นเผื่อเราต่อห้องครัวและห้องน้ำอะไรหลังบ้านเพิ่มได้นะนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดประตูบานเลื่อนออกมานะนี่ฝั่งนี้ลูกค้าก็สามารถต่อเป็นห้องน้ำหรือว่าต่อเป็นครัวหลังบ้านต่อชายคาด้านหลังเพิ่มได้นะทุกคนนะนี่รอบๆบ้านก็จะประมาณนี้ไปไปชมภายในกันว่าภายใน built-in เป็นยังไงกันทุกคนมา ไปขึ้นไปชมภายในบ้านกันว่าภายในบ้านมีห้องอะไร built-in ยังไงมาทุกคนซึ่งภายในเราก็กรุเป็นงานไม้จริงทั้งหมดเลยนะครับเป็นงานไม้ทั้งหมดเลยมีบันไดขึ้นให้สามขั้นหน้าบ้านอย่างที่ผมแจ้งตอนแรกนะก็คือมีบันไดขึ้นให้สามขั้นหลบเข้ามาในตัวใต้ชายคาเนาะฝั่งซ้ายมือของตัวบ้านนี่จะเป็นระเบียงระเบียงรับแขกระเบียงพื้นที่นะกว้างๆยาวๆฝั่งนี้เลยนี่ มานั่งตรงนี้เราสามารถนั่งเป็นแบบนั่งพนักพิงได้ชิลๆได้ หรือแบบเราอยากนั่งแบบหย่อนขา จิบกาแฟนั่งกินข้าวชิลๆหน้าบ้านชมบรรยากาศถ้าใครมีพื้นที่มีวิวสวยๆนะนี่นี่ก็จะเป็นในส่วนของโซนบาร์ให้นะมีโซนบาร์โซนม้านั่งให้ยาวมาฝั่งนี้เลย ตรงนี้ฝ้าด้านบนเราก็กรุเป็นฝ้างานไม้จริงระบบไฟต่างๆเราก็ติดตั้งให้ครบเรียบร้อยนะนี่งานพื้นก็เป็นงานไม้จริงลงสีเสร็จเรียบร้อย บ้านหลังนี้จะเน้นแบบกระจกรอบทิศรอบทางรอบบ้านเลยนะทุกคนสำหรับใครที่แบบมีวิวสวยๆอย่างที่ผมบอกว่ามีวิวสวยๆสามารถ take view ได้ร้อยสามสิบ ร้อย ร้อยหกสิบองศาเลย นี่ไปดูในห้องห้องแรกก็ จะอยู่โซนฝั่งนี้ มีชุดประตูก็จะเป็นชุดบานเลื่อนทั้งหมดเลยนี่ห้องที่หนึ่งขนาดหน้ากว้างอยู่ที่อ่ากว้างไปนู้นสามเมตรห้าสิบลึกลงมาสามเมตรนะห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างรอบทิศรอบทางมีหน้าต่างซ้ายขวามีหน้าต่างด้านหน้าหน้าต่างอย่างที่บอกว่าเป็นชุดบานเลื่อนบานสไลด์ทั้งหมดแล้วระบบไฟก็ติดตั้งให้เรียบร้อยสายแอร์เราหย่อนไว้ให้ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของผนัง ผนังตัวนี้เราสามารถปิดกั้นห้องโซนห้องใครห้องมันก็ได้หรือว่าเราแบบอยาก เปิดทะลุหากันก็ได้นี่สามารถเดินทะลุหากันได้หรืออยากปิดกั้นห้องเราสามารถปิดล็อกไว้ได้นะสามารถทำเป็นห้องใหญ่หรือก็ได้หรือว่าแบ่งครึ่งเป็นสองห้องก็ได้นะนี่ แล้วก็มาต่อมาฝั่งนี้ มาโซนฝั่งนี้หลังจากห้องนี้แล้วก็โซนด้านหลังฝั่งนี้ฝั่งระเบียงฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนเคาน์เตอร์ครัวอู้พื้นลื่นมากทุกคนพื้นทีมงานก็ลงสีเรียบร้อยเงาวิ่งเลยพื้นลื่นๆเลย นี่ตัวนี้จะเป็นโซน ห้องครัวนี่มีชุดประตูบานเลื่อนตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนอย่างที่ผมแจ้งว่าเรา built-in เคาน์เตอร์ครัวอะไรให้เรียบร้อยให้ตากล้องเดินตามเข้ามาดูนี่เรา built-in เป็นโซนเคาน์เตอร์ครัวเป็นรูปตัว L ตรงนี้ให้ด้านล่างแล้วก็มีตู้เก็บโครงเก็บของให้ built-in นี่อันนี้จะเป็นงานไม้เก่าจากทางร้านเลยนะอันนี้เราบิวแบบหลังต่อหลังเลยเราไม่ได้แบบซื้อสำเร็จมานะนี่ ตัวนี้เราก็ built-in ภายในให้เรียบร้อยมีหน้าต่างระบายอากาศระบายแสงให้เผื่อเราทำครัวทำอาหารเปิดรับลมรับแสงได้นี่โซนฝั่งนี้ โอ้ แล้วก็จากฝั่งห้องครัวจะมีประตูโซนฝั่งนี้มาอีกห้องหนึ่งนะทุกคนสำหรับเผื่อแบบอีกห้องหนึ่งนี่ ตรงนี้แต่ว่าห้องนี้จะมีประตูออกหลังนะจากที่เราดู รอบบ้านตอนนั้นก็จะมีมันประตูแล้วก็บันไดเผื่อเราต่อเติมทำห้องน้ำทำอะไรเพิ่มหลังบ้านได้ หน้าต่างก็มีรอบทิศรอบทางเหมือนกันเหมือนกับห้องนั้นเลยแล้วก็ผนังฝั่งนี้อย่างที่ผมแจ้งว่า สามารถเปิดทะลุหากันได้นะนี่เราอยากเปิดทะลุหากันก็ได้อยากล็อกไว้ก็ได้นะแล้วแต่เราสะดวกเลยทำเป็นห้องใหญ่ก็ได้หรือว่าห้องเล็กสองห้องก็ได้ทุกคนนะโอ้สวยงามนะบ้านหลังนี้ทุกคน นี่เป็นยังไงกันบ้างสำหรับรายละเอียดบ้านหลังนี้ทุกคนบ้านหลังนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่าเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะเรียบร้อยเป็นไงลงตัวสวยงามไหมใครกำลังมองหาบ้านพักบ้านสวนแบบเอาไปเป็นพูลวิลล่าหรือว่าไปเป็นบ้าน หรือว่าคาเฟ่อะไรต่างๆนะสามารถสั่งจองสั่งสร้างได้นะตามรายละเอียดที่ผมรีวิวแบบนี้นะทางร้านเราขายในราคานะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะทุกคนถ้าใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ที่ผมทิ้งให้ด้านล่างได้เลยนะครับขอบพระคุณครับ